สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิม เมื่อนี้สิแกงป่าได้พี่น้อง แกงป่าเสือผักขี้ขม เดี๋ยวปิดฝาหม้อไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ออกไหม แกงปลาคอใหญ่ ปลาข้อใหญ่หรือปลาข้อน้อย
ปลาข้อน้อย
ปลาข้อน้อย
ปลาข้อน้อยไง
<laughs> ปลาข้อน้อยใหญ่เติบพี่น้องจ๋า ปลาข้อน้อยใหญ่เติบ
เสื้อผ้าขี้ขม
เสือผักขี้ขมได้พี่น้องหอมหอม
แซ่บเด้อ
หอมคักหอมแน่นี่
หอมไปฮอดหมู่บ้านขายบ้านกูได้
มากินน้ำกันเด้อจ้ะ กำลังฟดบอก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 
โอ้บ้านเหนือ ฮอดคุ้มฮอดอัน บ้านเหนือฮอดบ้านเตอ
หอมไปทั่ว หอมแต่ใต้จดเหนือ หอมแต่เหนือจดใต้
โอ้มันก็ว่าไปนะผมดีอ่ะ เอา เปื่อยแล้วจ้ะ ปึ๊บ
อันนี้เสิร์ฟผักดินี่
ปึ๊บ เน้นเน้นผักจ้ะ
กินผักได้พี่น้องไม่แม่นกินปลาข้อใหญ่เด้
เนี่ย
กินผัก เพราะว่าบ้านนี้น่ะชอบกินผัก ผักอะไรก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไป เต็มหม้ออัดตัด
พอยุบมันก็นิดเดียวจ้ะค่ะ
อืมอืม
บ่หลายพี่น้องเจ้าค่ะ
กินผักได้บ้านนี้นะ
ภาคกลางก็จะเรียกสะเดาดินนะคะ
มันจะขมอำลำแม่นบ่
แซ่บๆปิดก่อนนะจ๊ะ
ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
พอมันเดือดเพราะว่า
อันนี้ก็คือนึ่งข้าวได้พี่น้อง นึ่งข้าว นึ่งข้าวถ่านได้พี่น้อง อันนี้นะกระทะครอบครอบมีเหอะมีเหอะมันไฟลามขึ้นมาฮอดหดเข้านะพี่น้อง นี่คือเราอุ่นข้าวเย็นแล้วก็จะมีฝาครอบปิดไว้ เมื่อนี้นะกันกันนึ่งข้าวลืมผัวคือเก่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอาให้เอเธอเบิ่งเด้อ จางค่ะ
จืดจ้ะ ใส่ปลาร้ายั่วๆพี่น้อง
ปลาร้ามาจากอุทัยธานี กินได้ทั้งตอนทั้งตัว น้ำปลาลงไปอีก หอมบ่ บาทนี้
มาว่างนี่จะไปวาง
ตักปลาเห็นปลาไหม
โอ้ ย
ปลาตอนปลาพี่น้องจ้าคน
ปลาหน้าเด้อพี่น้องปลาหน้าปลา
ปลาซะอันซะด้าน
หน้าเด้อ
ด้านนาเด้จ้ะ นี่บ่แน่โอ้ย หูปลาข้อใหญ่ไหม
อืม
ปลาข้อใหญ่มาหอดแล้ว
นั่งน้องสิเฮ็ดจังใดดี
อืมนางน้องก็ฝ้าวรับเอาน้อชายเอ้
อายเอ้ย
ย
มาบ่
ไอเอ้ยไอเอ้ย
ที่ปรุงแล้วเด้
เอาปง เดี๋ยวสินำไปเบิ่ง
มันฮ้อนมันฮ้อน
เดี๋ยวสินำมาเบิ่งทางนี้ นี่ได้นำมาเบิ่งพี่ได้พี่น้องพี่ เพียบ้านนี้พี่ เพีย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  บ้านนี้สุกแล้วได้อันนี้นะสุกแล้ว
ค่อยก็จะได้ไปอาบน้ำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ แต่แซ่บวะ แต่แซ่บไหมมากินน้ำกันเด้อจ้ะ
ยั่วๆนะจ๊ะ
มากินน้ำกันเด้อจ้ะนี่
ไม่มีสมภารนะว่า ใครจะลงโซเชียลเชิญเลยนะครับพรุ่งนี้ พัดยศ
ไปไล่ดีบ่
อุ้ยไปได้เห็นก็ดีตัวตะข่อยยังสิไล่อยู่ ไปไล่เลาะในวัดนี่ล่ะ
คอย คอยคือบ่มีเสื้อผ้าใส่ไว้
ใส่ธรรมดาเนี่ย เสียขาวตัวขาวข่อยเจ้าเลยดิเขานุ่งเสียขาวได้อยู่ ว่าคุณนุ่งแค่นี้
ขาวแล้วสิไปนุ่งเนี่ยใส่หยังบัดนี้
เอาจริงเจ้าเลยดิ
โอ้ยเอาสินมาเด้อล่ะ
เอาจริงก็ได้อย่างเดียว ไอ้เจ้าผ้าโตผมมีผ้าโตเนาะมันใส่ยุ่งเขาผมบ่
โอ้ อันนี้นะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องของแซ่บของแซ่บของแซ่บอีสานว่ามันมีเห็นมันมืดเนาะ
เจ้าก็จะบังไป
บังไฟได้นี่พี่น้อง นี่แม่
ก็จะงาม
อุ้ยป่าเป็นแว่นๆเลยพี่น้องจ๋า มากินน้ำกันเด้อบ้านนี้จ้ามากินน้ำกันจ้ามากินน้ำกันแซ่บๆข้าวกับกำลังสีนึ่ง ข้าวเหนียวดำลืมผัวได้พี่น้อง เมื่อวานนี้ก็กินข้าวดำลืมผัวนี่แหละ ท่านได้อุ่นได้นี่เดี๋ยวสิไปอุ่นตอนนี้อุ่นข้าวขาวอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิไปอุ่น
ก็สิดีอยู่
อืม อุ้ย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำ